สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ ก็เป็นคลิปที่เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ อยากดูกันมากๆเลยนะคะ ก็เป็นคลิปวิดีโอนะคะที่ดูสกินแคร์นะคะ ทั้งหมดที่มิ้นใช้ในรอบปีนี้นั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้มีเยอะนะคะ แต่ก็พอที่จะมาพูดกันได้ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้อาจจะสั้นมากๆนะคะ เพราะว่าปีนี้มิ้นไม่ได้ซื้ออะไรใช้เลยนะคะ เพราะว่า เป็นการ กินเยอะนะคะก็เลยไม่ได้ซื้อเครื่องสำอางมาบำรุงผิวหน้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันที่โฟมล้างหน้าก่อน โฟมล้างหน้าของมิ้นนะคะ ก็ใช้เป็น พรนะคะ คือใช้มานานแล้วนะคะสำหรับโฟมล้างหน้าพร ก็ถ้าใครติดตามมิ้นก็จะรู้ว่าโฟมล้างหน้าตัวนี้คือเขาดีในเรื่องของ พวกเครื่องสำอางเขาก็ออกเหมือนกันนะคะ ออกได้ดีแหละ แล้วก็ คือล้างแล้วหน้าเหมือนสะอาดนะคะ แล้วก็ ตัวต่อไปจะเป็นครีมทาหน้านั่นเองนะคะ ก็นี่ ลูกรักเลย ต้องมีตลอดนะคะ เวลาไปไหนตอนไหน อย่างเช่นแบบ ต่างจังหวัดหรือว่าไปไหนที่เราต้องไปเจอน้ำใหม่หรือว่า คือเหมือนร่างกายเราเหมือนผิวเราจะต้องแบบปรับสภาพกับน้ำนั้น ตัวนี้เป็นตัวช่วยในการให้เราแบบไม่แพ้น้ำนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปดูกันในคลิป ที่มิ้นเคยอัดไว้แล้วนะคะ เกี่ยวกับตัวนี้มันช่วยในเรื่องของสิวด้วยนะคะ ต่อไปตัวนี้ลืมบอกไปมันคือพอเวล่านั่นเองนะคะ เป็นอะโลเวล่านะคะ face gel เป็นเนื้อเจลที่ดีมากๆเลย ข้างในก็จะเป็นแบบ เป็นเจลเลยนะคะ แล้วมันหมดแล้วไงมันก็เลยออกมาให้ดูไม่ได้นะคะ เหลือนิดเดียวอะ เอาไว้ทานะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ ก็คือไปได้รับฟรีมานะคะของ Yves Rocher นั่นเอง อุ้ย มี ตัวครีมนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆโทนเนอร์ก็ได้นะคะ หรือว่าแบบเอามาเป็นน้ำตบก็ได้แล้วแต่เราเลยตัวนี้นะคะ จะเป็นสำหรับผิวแบบsensitive หน่อยนะคะ เป็นผิวแบบพวกแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นช่วงที่แบบ เราสามารถรับฟรีได้ก็เลยไปลองใช้ดูก็โอเคนะคะ แต่ตัวนี้ ไม่ค่อยใช้ตัวนี้ใช้ดีนะคะ โอเคเลย ตัวครีมของเขาก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูที่ Yves Rocher ได้นะคะ ไม่ใช่ Yves Rocher ดิ Yves Rocher พูดผิดค่ะ Yves Rocher กันแดดก็มีอยู่2ตัว อุ้ย เป็น <laughs> ตัวนี้นะคะ ก็เป็นกันแดดนะคะของ Beauty Buffet นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเคยรีวิวไปยังไม่รู้นะ น่าจะยัง เดี๋ยวก็จะมีรีวิวเร็วๆนี้ถ้ายัง ตัวนี้จะเป็นกันแดดนะคะที่มี UVA UVB แล้วก็เขาเป็นส่วนผสมของ มินจำไม่ได้ว่าเป็นแบบ ลำข้าวหรือว่าจมูกข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวด้วยนะคะแล้วก็มี SPF 50 แล้วก็มี PA 3บวกนั่นเองนะคะตัวนี้ใช้ดีไม่แบบหน้าไม่ขาวมากนะคะแล้วก็บางเบามากกันแดดของ Biore นั่นเองนะคะตัวนี้ ก็ใช้สลับกันไปว่าวันไหนมีสิวก็จะใช้ตัวนี้เพราะว่าเหมือนเขาจะไม่ค่อยมีแอลกอฮอล์เท่าไหร่นะคะแต่ว่าตัวนี้จะมีแอลกอฮอล์แรง คนที่แบบแพ้แอลกอฮอล์ก็ ดูนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวนี้จะมีค่อนข้างที่จะมีแอลกอฮอล์เลยทีเดียวนะคะก็เป็น Perfect Milk นะคะตัวนี้เขาก็จะมีการStrong UV Block เนาะแล้วก็มี เหมือนกัน SPF 50 นะคะ PA 3บวกแล้วก็ เป็นแบบผสมมิลอะตัวเนี้ย คือกันน้ำด้วยนะคะกันน้ำกันเหงื่อก็ มีอะไรอีกอะ พวกของเซเว่นก็ได้รีวิวไปแล้วนะคะก็ใช้อันนี้ร่วมด้วยเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้ครีมเยอะต้องบอกไว้ก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นวิตามินซีนะคะ เป็นคอลลาเจนเซรั่มวิตามินซีนะคะตัวนี้ก็ใช้ดีนะคะ แล้วก็อันนี้ลูกรักค่ะ ซาโมโตะ คาวอิไวท์บูเตอร์มาร์กนะคะ ลูกรัก ก็ตัวนี้ ก็โอเคเหมือนกัน เป็นซามุโตะออร่า ซามุโตะกูต้าออร่า sleeping mask นี่จะเป็นมาร์ก2ตัว ก็โอเคแล้วก็ตัวนี้ก็ใช้ของใหม่ ตัวนี้นะคะเป็นGreen Apple Stem Cell นะคะตัวนี้เขาก็จะมีแบบส่วนผสมของอะไรอะพวกแอปเปิลหรือว่า วิตามิน ซีอะไรอย่างเงี้ยเยอะอยู่แต่ว่า ใช้ไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าดีรูขุมขนก็ กับ เข้าที่ดีอะเพราะมันช่วยในเรื่องของกระชับรูขุมขนแล้วก็ช่วยในเรื่อง คนที่เป็นสิวนะคะก็เดี๋ยวถ้าดียังไงจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะคะจะเขียนราคาไว้ข้างล่างนะคะ ตัวนี้ ก็เป็นน้ำแร่ของพี่โดมนั่นเองนะคะ ที่มิ้นเพิ่งใช้ประมาณได้เดือนนึงแล้วล่ะ ก็จะหมดละเหลืออีกนิดเดียวถามว่าใช้ดีไหมมันก็โอเคนะคะแต่ว่า ฉีดดีๆอย่าให้มันแบบฟุ้งไปโดนตานิดนึงเราก็จะแสบแล้วนะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะสำหรับสกินแคร์เนาะไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะหวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบกันแล้วก็ถ้าคลิปนี้ มีเพื่อนๆคนไหนสงสัยหรืออะไรเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาถามกันที่ใต้ YouTube นี้นะคะหรือว่าจะไปพูดคุยกันที่Facebook หรือว่า IG ของมินก็ได้นะคะสำหรับวันนี้มินก็ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ก็ฝากช่องรอมินด้วยนะคะช่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับช่องที่แบบกินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไร้สาระนิดนึงถ้าใครอยากดูก็ กดที่ช่องนี้ได้เลยนะคะ